วันนี้คุยให้ฟังเกี่ยวกับหลังคา ลอน สแนปล็อค นะคะ เอกลักษณ์ของลอนนี้เนี่ยเป็นลอนที่ซ่อนสกรูต้องแนะนำว่าให้ใช้ความหนา 0.40 เป็นต้นไป เพราะความหนานี้เนี่ยมันจะสามารถที่จะให้ความแข็งแรงของตัวล็อกได้เป็นอย่างดี และของเราค่ะสามารถที่จะติดฉนวนกันความร้อนตัวยูคูได้ด้วยตั้งแต่ 1 นิ้วไปจนถึง 2 นิ้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังทำแซนด์วิชได้อีกด้วยนะคะ มันดียังไง ดีตรงที่ว่าภายใต้หลังคาที่เย็นแล้วเนี่ยเรายังมีตัวเมทัลชีทสีที่เราเลือกนะคะ มีความเรียบ มันทำให้หลังคาดูโล่งนะคะ น้ำหนักเบาไปเยอะเลย การติดตั้งมันเสร็จเร็วมากนะคะ ตรงนี้เนี่ยใช้แทนฝ้าได้เลย แล้วที่สำคัญก็คือการทำความสะอาดง่าย หลังคาที่สะอาดนะคะ บ้านก็สะอาดไปด้วยค่ะ อะไรประมาณนี้ และนี่ก็คือสาระเกี่ยวกับตัวลอน สแนปล็อค ค่ะ